สรุปแล้วแกทำงานอะไรกันแน่ ทั้งนวดทั้งอาบน้ำให้ลูกค้า น่ารังเกียจแกทำให้ฉันอับอาย มีหน้าล่ะวันก่อนมีผู้ชายมาด้อมด้อมมองมองอยู่หน้าบ้าน มันคงคิดสิว่าบ้านนี้มีตัวเสนียด ไป เด็กสมัยเนี้ยนะ แต่งตัวโป๊โป๊ แต่งตัวเหมือนกลัวหาผัวไม่ได้ สงสัยจะทำงานอย่างว่า
พูดว่าอะไรนะคะลุง เมื่อกี้ได้ยินไม่ค่อยถนัดเลยอะ
เปล่าจ้าเปล่า ลุงก็ว่าหนูอะแต่งตัวสวยดี แต่พ่อแม่ไม่ว่าหรือไงแต่งตัวแบบเนี้ยลุงว่าโป๊ไปนะ
เก็บไว้สั่งสอนลูกหลานลุงดีกว่านะคะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับหนูเลย พ่อแม่หนูอะยังไม่เคยว่าเลยค่ะ
จ้ะจ้ะ งั้นลุงขอโทษแล้วกัน แหม ปากดีจริงๆ แต่งตัวแบบเนี้ยใครก็ดูออกว่าทำงานอย่างว่า งานดีๆไม่รู้จักหาทำ สงสารพ่อแม่มันจริงๆ เอาดำ มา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 
เอาเว้ย
ไปไงมาไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอกันเลย ทำงานที่ไหนวะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ก็ทำงานที่เดิมแหละแต่ว่าตอนนี้ย้ายมาอยู่แถวนี้
อ้าวเหรอ อย่างนั้นก็ดีสิจะได้เจอมึงบ่อยขึ้นน่ะ
อืมแล้วมึงอ่ะเป็นไงบ้างวะ ลูกอ่ะเรียนจบกันหมดแล้วล่ะสิ
อืม ลูกคนโตอ่ะจบมหาลัยละเหลือแต่คนเล็กอ่ะตอนนี้ยังเรียนอยู่
เอ้าแล้วลูกคนโตทำงานอะไรอยู่อ่ะ
โอ้ยไอคนโตอ่ะเดี๋ยวนี้มันสบายไปแล้ว ทำงานอยู่สายการบินนู่น
โอ้โหแบบนี้อ่ะเงินดีนี่หว่า
ก็ดีอยู่มันก็ส่งเงินมาให้ใช้ตลอดนะแถมยังดูแลเรื่องค่าเทอมของน้องมันด้วย
อืม แบบเนี้ยเขาเรียกว่าลูกกตัญญูนะเนี่ย นายนี่มันดีจริงๆเลยมีลูกมาช่วยแบ่งเบาภาระ มีลูกประเสริฐจริงๆงั้นขอตัวก่อนนะเดี๋ยวจะไปธุระต่อ นะเดี๋ยววันหลังเจอกัน
โอเคโอเค จ้าลูก
ฮัลโหลพ่อ เป็นไงบ้างจ๊ะ กินข้าวหรือยัง เดี๋ยวหนูโอนเงินให้ห้าพันนะ
โอนมาทำไมล่ะลูก ที่โอนมาครั้งที่แล้วอ่ะพ่อยังใช้ไม่หมดเลย
พ่อก็เก็บไว้บ้างสิ เผื่อพ่ออยากกินอยากใช้อะไรไง
ขอบใจมากนะลูก แล้ววันหยุดยาวเนี่ยจะกลับมาหาพ่อไหม
กลับสิจ๊ะ หนูอ่ะคิดถึงพ่อจะแย่อยู่แล้วนะ ช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้กลับ
เออดีดีดีเดี๋ยวพ่อนะจะทำของโปรดแกให้กิน
ดีเลยพ่อ หนูนะ คิดถึงคิดถึงกับข้าวฝีมือพ่อ งั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ พิมพ์
พ่อ
กลับมาแล้วเหรอลูก โอ้หอบอะไรไม่ตั้งเยอะแยะเนี่ย
<laughs> ก็พวกเสื้อผ้าแล้วก็ของฝากพ่อน่ะ มีของตัวเล็กด้วยนะ
จ้าลูกไปเข้าบ้านกันพ่อทำกับข้าวไว้รอแกละ ไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย ด้อมด้อมมองมองมีพิรุธ
เออช่างเถอะพ่อ เข้าบ้านกันเถอะ หนูหิวจะแย่แล้วเนี่ยปะ อิ่มจัง กับข้าวพ่อนี่อร่อยเหมือนเดิมเลยนะ
เป็นไงบ้างล่ะลูกช่วงนี้ทำงานหนักบ้างไหม
ก็เรื่อยๆอะพ่อ แต่ว่าช่วงนี้หนูอยากจะพักนานหน่อย พอดีว่าช่วงก่อนรับงานไว้เยอะมากเลย
ดีแล้วล่ะลูกพักซะบ้าง อย่าหักโหมเดี๋ยวร่างกายจะทรุดเอา ที่ลามาแบบเนี้ยที่สายการบินมีคนทำงานแทนแล้วใช่ไหม
เออใช่จ้ะ
เออวันก่อนอ่ะ พ่อก็ยังคุยกับเพื่อนเรื่องลูกอยู่เลย บอกว่าลูกอ่ะทำงานดี ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อได้เยอะพ่อเนี่ยนะ ภูมิใจกับเรามากเลย
เออพ่อ หนูมีของฝากให้พ่อด้วยนะ พ่อ อย่าเล่นโทรศัพท์หนูสิ เดี๋ยวพ่อกดผิดกดถูกอ่ะ เดี๋ยวมันก็พังหรอก
เออพ่อขอโทษลูกพ่อเห็นรูปถ่ายลูกอะถ่ายกับเพื่อนๆ พ่อก็แค่อยากดูก็ลูกไม่เคยส่งรูปให้พ่อดูบ้างเลยนี่
จ้ะ งั้นเดี๋ยววันหลังหนูจะส่งมาให้พ่อดูนะ นี่จ้ะ เสื้อพ่อ ชอบไหม
สีดำที่พ่อชอบด้วยขอบใจมากเลยนะลูก
ฮัลโหลอีพิมพ์เมื่อไหร่มึงจะกลับเนี่ยแกรู้ไหมว่าตอนเนี้ยนะลูกค้าตามตัวแกให้พึบเลยแล้วนี่แกไม่คิดจะแบ่งลูกค้าให้ฉันเลยเหรอเนี่ยแล้วดันมาหยุดในเวลาแบบเนี้ยลูกค้าก็หายหมดสิวะเนี่ยแล้วแขก วี ไอ พี คนก่อนนะโทรตามยิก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 เลยเนี่ยบอกว่าอยากได้น้องพิมพ์น้องพิมพ์มาช่วยอาบน้ำน้องพิมพ์หุ่นเด็ดลีลาดีแบบเนี้ย แขกจ่ายไม่อั้นเลยนะเว้ยฮัลโหลพิมพ์แกได้ยินฉันไหมเนี่ยตอบหน่อยพิมพ์ พิมพ์
พ่อ หนูไปซื้อกับข้าวมาเนี่ย แต่ดันลืมโทรศัพท์ไว้ มีใครโทรหาหนูบ้างไหมจ๊ะ พ่อ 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 พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
เพม ไหนแกบอกพ่อมาสิลูก ว่าแกทำงานอะไรกันแน่
หนูก็เคยบอกพ่อไปแล้วไง ว่าหนูทำงานสายการบิน
ทำงานที่ไหน ตำแหน่งอะไร
แล้วพ่อจะอยากรู้ไปทำไม เงินหนูก็มีให้พ่อใช้ตลอด หนูจะทำตำแหน่งอะไร พ่อไม่เห็นต้องสนใจเลย
ฉันต้องสนใจสิ ก็เมื่อกี้มีโทรศัพท์เข้ามา บอกว่าลูกค้า วี ไอ พี มาหาแก สรุปแล้วแกทำงานอะไรกันแน่ ทั้งนวดทั้งอาบน้ำให้ลูกค้า
แล้วถ้าหนูบอกไปตรงๆอ่ะ พ่อจะยอมรับได้เหรอ
นี่แกกำลังจะบอกฉันว่า แกทำงานอาบอบนวดงั้นเหรอ ฉันถามว่าใช่ไหม
ก็แล้วทำไมล่ะพ่อ เงินหนูก็ให้พ่อใช้ พาพ่อไปโรงพยาบาล ดูแลเรื่องอยู่เรื่องกิน ดูแลน้อง แค่เนี้ยมันยังไม่พออีกเหรอ
น่ารังเกียจ น่ารังเกียจที่สุด แกออกไปจากบ้านนี้เดี๋ยวนี้เลยนะ ข้าวของทุกอย่างที่แกซื้อให้ฉัน ฉันจะเอาไปเผาทิ้งทั้งหมด
พ่อ ทำไมพ่อต้องพูดขนาดนี้ด้วย
ฉันไม่ต้องการเงินที่ได้มาจากอาชีพสกปรก แกทำให้ฉันอับอาย มีหน้าล่ะวันก่อนมีผู้ชายมาด้อมด้อมมองๆอยู่หน้าบ้าน มันคงคิดสิว่าบ้านนี้มีตัวเสนียด ไป
เอาเล่ เป็นอะไรวะ วันนี้ดูหน้าเครียดๆมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
ดำ ถามอะไรแกหน่อยดิ ลูกแกทำงานอะไรวะ
ลูกฉันน่ะเหรอ ทำงานเป็นแม่บ้านแต่ว่าบริษัทก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะ ดีกว่าไม่มีงานทำ
ถ้าแกอายไหม ที่ลูกแกทำงานแค่แม่บ้านเนี่ย
จะไปอายทำไมเด็กมันโตแล้วมันมีเส้นทางของมัน ถ้ามันดูแลตัวเองได้นะฉันก็สบายใจดีกว่าพวกที่คอยสร้างความเดือดร้อนคอยสร้างปัญหาพวกนั้นอ่ะน่าอายกว่าอีก
อืม และถ้าลูกแกทำงานที่แกไม่ชอบล่ะ
ถ้าเกิดว่ามันอ่ะ ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครอ่ะก็ต้องปล่อยมัน แล้วอีกอย่างนะมันก็โตแล้ว มันอ่ะตัดสินใจเองได้ ถ้าเกิดว่ามันดูแลรับผิดชอบครอบครัวได้อ่ะ ยิ่งไม่มีอะไรต้องห่วง แล้วมันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาของเราด้วย
เหรอวะ ถ้าอย่างนั้น ฉันคงเป็นพ่อที่เห็นแก่ตัววะ ขอบใจแกมากเลยเว้ย พิมพ์
พ่อ
พ่อขอโทษนะลูก พ่อผิดเอง ที่พ่อไม่ได้มองเห็นถึงความสำคัญ ในสิ่งที่พิมพ์ทำให้พ่อ และก็น้อง แต่พ่อควรภูมิใจด้วยซ้ำ ที่พิมพ์ดูแลพ่อและน้องได้ดีขนาดนี้
พ่อ พ่อ หนูขอโทษนะ แต่หนูไม่ได้จะทำอาชีพนี้ไปตลอด พอหนูเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่ง แล้วเรามาเปิดร้าน ขายต้นไม้กันนะพ่อนะ
จ้ะ ไป กลับบ้านเราเถอะ ไม่ว่าวันนี้ พิมพ์จะเป็นยังไง พ่อก็จะเป็นพ่อของพิมพ์ จะทำให้พิมพ์ภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ